เลี้ยงปลากระพงขาวบริเวณริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรากำลังวิตกกับสภาพน้ำที่เปลี่ยนไปนะครับ ส่วนหนึ่งแม้ว่าจะเกิดจากปรากฏการณ์น้ำเสียในรอบปี แต่สิ่งที่พวกเขากังวลมากที่สุดก็คือภาคอุตสาหกรรมที่เป็นปัจจัยเร่งให้น้ำเปลี่ยนแปลงเร็วกว่าเดิม ติดตามจากรายงานของนักข่าวนักข่าวพลเมือง กลุ่มอนุรักษ์ลุ่มน้ำบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ภาพท้องน้ำสีแดงอมน้ำตาลคล้ายสนิม ถูกบันทึกไว้เมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา ปรากฏการณ์นี้ชี้ชัดว่า แม่น้ำบางปะกงไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ด้วยตาเปล่า คือน้ำเปลี่ยนสีในบางจุด เห็นความแตกต่างของน้ำ แม้ว่าอยู่ในแหล่งเดียวกัน ช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา วิกฤตบนลุ่มน้ำบางปะกง ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลกระทบต่อผู้เลี้ยงปลากระพงในกระชัง เพราะปลาตายมากขึ้นเรื่อยๆ จนไม่สามารถรับภาระขาดทุนได้ แม้แต่ความพิกลพิการของปลาธรรมชาติ ก็เริ่มมีให้เห็น ซึ่งในอนาคตไม่อาจมั่นใจได้ว่าจะส่งผลกระทบทั่วทั้งอ่าวไทยหรือไม่
ปีนี้ที่มาเป็นเยอะก็ลอยกระทงฝนมาตกเยอะ ก็ระบายมาอีกชุดหนึ่ง ก็สะสมลงมาเลยจากน้ำที่มันเค็มแล้ว พอประตูน้ำระบายมาเยอะน้ำก็จะมากลับอีกทีน้ำก็จะจืดสนิทอีกทีปลาก็จะทนไม่ไหวทีนี้น้ำจืดกับน้ำเค็มระหว่างสองน้ำเข้ามาปะทะกัน มันก็จะเกิด น้ำเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นสีแดงมันทำให้ออกซิเจนในน้ำมันหมด ประมงมาวัดเขาก็บอกค่าน้ำมันดีแต่จริงๆแล้วไม่ใช่พวกเราทำอาชีพประมงกันอยู่เราจะรู้ว่าสาเหตุตรงนี้มันมาจากตรงนี้ตรงนี้
แต่น้ำแดงอ่ะมันมามันมามันทุกปีนะมันเข้าอ่าวเนี่ยเข้าแล้วเวลา
แล้วก็หายไป
เออมาปีเนี้ยมันนานมันนานหน่อยบอกไม่ถูกเนี่ยเราก็บอกไม่ถูก คือว่าถ้าปีไหนแรงๆก็ดีเพราะว่าน้ำมันแห้งอะไรมันปล่อยมันก็ยังค้างตามหลอดมันไม่ไหลลงมาเนี่ย
วิกฤตน้ำเสียที่เป็นพลวัตในแต่ละปี ชาวบ้านเข้าใจและอยู่กับสิ่งนี้ได้ แต่ปัญหาที่เข้ามาซ้ำเติม คือผลพวงจากภาคอุตสาหกรรมที่ส่งผลกระทบต่อน้ำและอากาศ เห็นได้จากการตรวจวัดฝุ่นละอองขนาดเล็ก ที่เกินค่ามาตรฐานในช่วงหน้าแล้งของทุกปี ซึ่งเกินกว่า สองร้อย ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ชาวบ้านเกือบทั้งลุ่มน้ำบางปะกง กังวลว่าจะซ้ำรอยเดิมมาบตาพุด เพราะสุดท้ายแล้ว ชาวบ้านต้องรับเคราะห์กรรมจากทุนอันมหาศาล โดยไม่ใยดีต่อผลกระทบของชุมชน นักข่าวพลเมืองกลุ่มอนุรักษ์ลุ่มน้ำบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรารายงาน